โอ้ย รับมาแล้ว เวรกรรมเลย ถ้ารับมาแล้วก็ต้องอัดวิดีโอเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะเสียทิ้ง เดี๋ยวไม่ได้ที่วิดีโอ ได้มอไซค์มาครับ Astral Bike ของฟรี เจ็ดวัน และพรุ่งนี้ก็จะได้ เออ เข็มขัด ไฟเตอร์ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้อยู่ดี เพราะว่ามันคนละไซส์กัน <laughs> แต่มันก็ของแรงอยู่นะเนี่ย ได้มาละ โอ้โห ซึ่งความสามารถมอไซค์ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นระยะเวลาเจ็ดวันครับ หมดอายุ เจ็ดโมงตรง โอ้ เรียบร้อย ไม่ และไม่สามารถใช้ใน Nation War ได้ครับ จัดที่ติดตั้ง มี Defense พลังป้องกันเพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบห้า ครับ ในบวกสิบห้า Defense Rate หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ และความเร็วในการเคลื่อนที่ เมื่อเรากดใช้มอเตอร์ไซค์ครับ หนึ่งพันห้าสิบ ซึ่งมันจะเร็วกว่า อาร์ ดับเบิลยู ห้าสิบ แต้ม และความสามารถก็ที่เขาส่งมาให้ก็เนี่ยรูแรกก็เป็น Critical Damage สิบเปอร์เซ็นต์ และรูที่สอง ซึ่งเป็นรูที่ใช้หินเจาะครับ ก็คือ Slot Extender ครับ คือหินขาว หินเจาะขาวของเรานั่นเอง ที่ราคา โอ้โห เม็ดละ ห้าพัน หกพัน ก็ว่าไป แล้วแต่คนจะขายเขาอยากขายๆวะ <laughs> ถ้าไปเจาะก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ รูแรก รูที่สองก็น่าจะแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเจาะแล้วจาก สี่ เป็น ห้า จาก แปด เป็น สิบ อะไรก็ว่าไป และครับก็คือครับ ครับของเราก็คือครับ โอ้โห Penetration เก้าสิบห้า ก็คือค่าตัวนี้ก็คือเป็นค่าที่เจาะเกราะครับ ค่าเจาะเกราะ ก็คือ โอ้โห แรง มันก็จะแรงสูสีประมาณ เออ เออ คันมอไซค์คันข้างซ้ายของผมครับ อาจจะแรงสูสีกันครับ หรือไม่ก็เบากว่านิดนึง แต่ว่า โอ้โห ออฟคาร์บเดียวก็เอาอยู่แล้วครับ ซึ่งเราก็สามารถยัดอะไรเสริมเติมแต่งเพิ่มอีกได้ โอ้ จอก่อนนี่โคตรแรงเลยเนี่ย แต่ว่าไม่มี ไม่มี extreme มาให้ ก็ไม่เป็นไร ก็แค่ของฟรีเนาะ ของฟรีก็อะไร อะไรมากมาย มันก็ มัน มันก็จะเทียบเกินหน้าเกินตาชาวบ้านชาวช่องเขา <laughs> ซึ่งมันไม่ได้มีเพียงแค่พลังป้องกันที่สูงมากแค่นั้นครับ ก็คือ ความสามารถหนึ่งก็คือครับ เนี่ย มีช่องเก็บของให้ด้วยครับ อย่างเช่นเรามีอัตราใบที่เขาแจกมาบวกสิบห้าขึ้นบวกสิบสามขึ้นก็ สามารถเก็บช่องเก็บของได้ เรื่อยๆครับนี่สูงสุดครับ สูงสุดห้าหน้าเลย หน้าละหน้าละสิบช่องเป็นห้าสิบช่อง และไม่เพียงเท่านั้นก็คือ เราสามารถฝากของที่เป็น ของผูกมัดตัวละคร ในตัวได้ครับ เนี่ย ในที่ผูกมัดตัวละคร ที่มัน เราไม่สามารถไว้ในคลัง คลังส่วนคลังเออใน ไอ ดี เราได้ ซึ่งมันก็สามารถฝากไว้ใน Astral Bike พี ดับเบิลยู ได้ครับผม โอ้โห ดีมาก ซึ่งเป็นมอไซค์ที่โคตรดีเลย สำหรับคนที่อยากจะเอาของผูกมัดตัวละคร ยัดใส่ช่องเก็บของ ซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามัน ใช้ของ ใช้ฝากของผูกมัดตัวละครได้ นี่ ซึ่ง อาร์ ดับเบิลยู ทำไม่ได้ครับ ก็ได้เพียงแค่เปิดช่องช่องนี้ ช่องเก็บของ ครับ เนี่ย ช่องเนี่ยเปิด เปิดคลังส่วนตัวได้ ก็คือตรงนี้เลย อาร์ ดับเบิลยู ซึ่ง พี ดับเบิลยู เปิดไม่ได้ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป อันนี้เป็นพรีเมียม ไม่ใช่ไม่มีพรีเมียม ถ้าเราไม่มีพรีเมียมก็ไม่สามารถเปิดตัวนี้ได้ครับ แต่ Warehouse ที่โหมด Warehouse ในตรงนี้ ไม่สามารถเปิดได้เลย ของ อาร์ ดับเบิลยู แต่ของ พี ดับเบิลยู นี่สามารถฝากของพัดผูกมัดตัวละครได้ครับ เนี่ย เนี่ยข้อดีครับ ข้อดี ที่ดีมากๆเลย แล้วก็ยัดนี่ เนี่ยยัดสร้อยยัดอะไรเขาเนี่ย เนี่ย เฮ้ย วางยัดได้เลยเลย โอ้โห เนี่ยยัดได้แล้ว โอ้โห ห้าสิบหน้าครับ เต็มๆเลย หรือไม่ถ้า อัตใบผูก เออ พี ดับเบิลยู หมดอายุ เราก็ไม่สามารถ เราก็ไม่สามารถใช้ได้ครับ ใช้ตรงนี้ไม่สามารถใช้ได้เลย นอกจากว่าเราก็จะมา เปิดตัวนี้ครับนี่ คลัง พี ดับเบิลยู เมื่อเราอยากจะใช้ เออ เมื่อเราเราอยากจะถอนของ ที่ฝากในคลัง พี ดับเบิลยู ครับ เราก็สามารถเกิดเข้าตรงนี้ เข้า Warehouse ที่เป็น Warehouse Warehouse Keeper เนี่ย เราก็เลื่อนมาหาช่อง เปิด เปิดช่องเก็บของพิเศษของ พี ดับเบิลยู ห้า ครับ กดตรงนี้ไปก็ก็จะมีอะไรนี้เลย เนี่ย เราก็สามารถ อย่างเช่นนั่นแหละถ้าไม่มีเราไม่มี พี ดับเบิลยู ก็เราก็สามารถ ถอนของมาไว้ก็ได้ ซึ่งเราสามารถขี่ได้แล้วครับ ใส่ปุ๊บใส่ปุ๊บก็ขี่ปั๊บได้เลยนี่นะครับประมาณนี้ นี่ความเร็วก็น่าจะแรงกว่า อาร์ ดับเบิลยู แค่เออโหแค่ประมาณนึง แต่ก็แรงกว่าอยู่ดีครับผมแรงกว่า อาร์ ดับเบิลยู หกสิบห้าเท่ากัน โอ้แต่ว่าของแต่ว่าเออมอไซค์ในโมบายมันไม่ค่อยสวยเนาะ เนื่องจากว่ามันกินสเปคเยอะเขาก็เลยลด ลดกราฟิกไป ทุกอย่างเลยมันก็เลยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่ามันในคอม เห็นมีคลิปใดคลิปหนึ่งนะครับที่เขาเอาเอาไฟล์มารับมาลงให้มันสวยขึ้น แต่ว่าผมไม่มีคอมเลยเออก็เล่นอย่างนี้แหละเอออัดในโทรศัพท์นี่แหละ <laughs> แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับในการ <laughs> เออวิดีโอนี้นี่เป็นเออ นั่นแหละ โชว์ พี ดับเบิลยู ห้า แค่แค่โชว์นั่นแหละเอาไปแล้วไปดีกว่าผม โอ้ยเขินดิ ไปแล้ว